กลับเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมสงวน พงษ์มณี วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสแล้วก็ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ท่านมามากผมจะใช้เวลาสั้นๆ พูดสามเรื่องนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องตอบ ท่านช่วยจดบันทึกที่ผมพูดไว้และไปตามดู ถ้าพูดถึงการวางยุทธศาสตร์ผมจะพูดถึงเรื่องการวางยุทธศาสตร์ซึ่งท่านเขียนไว้ ในหน้า สี่ร้อยห้าสิบห้า ท่าน ท่านเขียนอย่างน่ารักนะครับ ท่านบอกว่าพบว่ายังมีความเสี่ยงในการบรรลุเป้าหมายตาม บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในปี หกห้า ก็หมายความว่าท่านยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่วางกันไว้ห้าปีเนี่ยมันจะเป็นยังไง เรื่องยุทธศาสตร์เลยนะครับผมต้องขอเอ่ยนาม ท่านประธานในฐานะท่านเป็นนายก ยุทธศาสตร์มันต้องมีข้อมูลวางเป้าหมายว่าปัญหาเราคืออะไร ในปีสี่หนึ่งนะฮะ ท่านคณะกรรมการยุทธศาสตร์ครับ ท่านนายกชวนเนี่ย มีมติออกมาว่า ป่ากับคนที่มันลุกกันไปลุกกันมาเนี่ยควรจะทำยังไงตั้งแต่ปีสี่หนึ่งเนี่ย เป็นมติครม.ตอนนั้นท่านเราไปดูนะฮะ ยี่สิบปีมาแล้วเนี่ย ยังทำไม่เสร็จเพราะอะไรเพราะมีคนไม่เชื่อไง มีคนไม่ไม่ทำตามไง วันนี้ คณะวิสามัญเรื่องที่ดินก็ต้องยึดตรงนั้นนะมาดูผมพูดเรื่องนี้ทำไมอะ ไม่ใช่ชมท่านนายกชวนแต่บอกว่ายุทธศาสตร์ต้องทำอย่างนั้น นี่ผมพูดถึงหน้า สี่ร้อยห้าสิบห้า แล้วท่านดูดิที่ท่านเรียงลำดับมาเนี่ยมันจะบรรลุไหมถ้าหากว่า เป้าหมายหรือปัญหามันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ย ผมถือว่า ส่วนใหญ่เนี่ย ตั้งแต่มีการยึดอำนาจมาถึงทุกวันนี้เอกสารของราชการเนี่ยเป็นเรื่องเสมือนจริงทั้งสิ้น ใครทำเรื่องเสมือนจริงให้ใกล้เคียงความจริงที่สุดคนนั้นเป็นคนดี และสรุปทุกครั้งอย่างเดียวกันหมดเลย เป็นข้าวหลามเขาว่า หนังสือแบบข้าวหลามกอกในกระบอกแล้วเผามันก็เป็นรูปอย่างนั้นแหละ ท่านครับ จะพูดเรื่องต่อไป หน้า สี่ร้อยเจ็ด ที่เป็นเรื่องของข้อข้อยี่สิบเอ็ดอะ เรื่องการทุจริต ผมก็ต้องกล่าวถึงท่านชวนอีก เพราะในสมัยท่านเนี่ยนะ มีการออกกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างฉบับหนึ่งผมจำชื่อกฎหมายไม่ค่อยแม่น แต่ผมเห็นผู้ลงนามเป็นท่านชวน มาตราสิบสองฮะ พูดชัด ใครก็ตาม ที่ทำให้การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย เกิดความไม่เที่ยงธรรมติดคุกฮะ จัดซื้อจัดจ้างติดตามไม่เที่ยงเกิดการจัดซื้อจ้างที่ไม่เที่ยงธรรมติดคุก เป็นเหตุแห่งการเขียนกฎหมายต่อมา นคสชเนี่ยมีสนช แต่สนชทำหน้าที่สสและสวแต่ไม่ใช่สสและสวผมอดหัวเราะไม่ได้ถ้าคุณไม่ใช่สสและสวจริงเนี่ย คุณตรากฎหมายได้ยังไง การตรากฎหมายจะต้องเป็นรัฐสภาที่ทำหน้าที่เหมือนกันกินเงินเดือนเหมือนกันมีตำแหน่งเหมือนกันคุณก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในฐานะสสและสวเหมือนกันพอคุณอยากเป็นองค์กรอิสระคุณบอกว่าไม่ใช่ คุณคุณไม่ใช่คุณทำไม่ใช่นักกฎหมายของรัฐบาลและนักกฎหมายของประเทศกลุ่มหนึ่งคิดอย่างนี้ผมไม่คิดอย่างนี้ ผมคิดว่าทุกคนต้องเสมอกันทางกฎหมายตรงนี้ไม่มีถูกไม่ผิดครับท่านประธานครับ เป็นความเห็นทางกฎหมายเท่ากันฮะ ต่อไปนี้ผมจะพูดเรื่อง ทุจริต และผมกล่าวถึงกฎหมายที่ท่านชวนพูดไว้เนี่ย ท่านกรรมการครับ ท่านบริหารกำกับดูแลรัฐบาลนะฮะ ผมนี่ถามเล่นๆไม่ต้องตอบผมนะฮะ นี่เป็นเอกสารงบประมาณท่านครับ เล่มนี้นะฮะ ปีนี้ มันมีการวิเคราะห์ทางกฎหมายด้วยข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ฮะท่านกรรมการครับผมท่านประธานผมเรียนผ่านท่านประธานยังท่านกรรมการนะครับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย พูดว่าการจัดทำงบประมาณของรัฐเนี่ยต้องสอดคล้อง ตามยุทธศาสตร์ชาติเห็นไหมฮะ แล้วในกฎหมายบอกว่าจะทำงบประมาณเนี่ย ทางเศรษฐกิจงบประมาณต้องไม่น้อยกว่ายี่สิบ ได้กรุณาให้ ยี่สิบจุดสาม ผมจะพูดในข้อหนึ่งและข้อสองเนี่ยท่านผมจำข้อไม่ได้ ในกฎหมายในหนังสือฉบับนี้นะครับ บอกว่าการป้องกันประเทศใช้ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ กับความมั่นคงภายในซึ่งเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ สองงานนี้สิบสามกว่า เกือบจะเกือบจะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมพูดทำไมอะ คณะกรรมการยุทธศาสตร์คุณไม่ดูเลยครับ ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ จะพัฒนาให้มันมีรายได้ปกครองป้องกันประเทศล้มละลาย แต่มั่นคงไปเท่าไหร่ ท่านไม่มีความเห็นเลยเหรอครับ เพราะท่านมีอำนาจตามกฎหมายถ้าพลเรือนปกครองประเทศนี้ท่านเสนอความเห็นไปผมว่าถูกปลดไปแล้วหลายหลายครั้งแล้วหลายรัฐบาลแล้วเพราะท่านมีอำนาจตามกฎหมายที่เขียนไว้อย่างชัดเจน ยิ่งกว่าปปชอีก แต่นี่เป็นทหารท่านเลยไม่แบะแบะไม่ทำ ผมผมนี่ผมผมกล่าวหาหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมคิดเห็นอย่างนี้ ท่านครับ เอาเรื่องที่ท่านควบคุมไม่ได้ กฎหมายวิธีการงบประมาณเปลี่ยนใหม่หมดกฎหมายวินัยการเงินการคลังเขียนใหม่หมด ท่านกำกับดูแลได้หมด มีกฎหมายบังคับแต่กฎหมายในปีหกสิบอีกฉบับหนึ่งท่านเขียนไว้นะฮะท่านจดไว้นะครับพรบจัดซื้อจัดจ้าง และบริหารพัสดุภาครัฐ เขียนใหม่ฮะ มีกี่มาตราผมจำไม่ได้ แต่ในมาตราห้าเนี่ย เขียนชัด เขียนว่าให้กระทรวงการคลัง มีอำนาจในการออกระเบียบเพื่อให้กฎหมายนี้ เป็นจริงในการบริหารสัญญาไม่ให้ใครโกงไม่ให้ใครทุจริต ผมพูดเรื่องนี้เพราะท่านพูดเรื่องทุจริตไว้ในหน้า สี่ร้อยเจ็ด ตั้งหลายหน้า ท่านดูฮะจุดนี้ท่านไม่ได้คุม มีกรมบัญชีกลางคุมราคากลาง ถ้าโต๊ะนี้ห้องนี้ มีเท่าไหร่เนี่ยแล้ว เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ราคาราคากลางต้องรับผิดชอบแต่ไม่มีผมขอเวลาอีกหนึ่งนาทีท่านประธานครับ ผมจะบอกให้ท่านว่าคณะกรรมการชุดนี้กฎหมายฉบับนี้ในมาตรายี่สิบเจ็ดตั้งกรรมการวินิจฉัย ข้อกฎหมายที่เขียนไว้เนี่ยข้อระเบียบที่เขียนไว้ถึงสองร้อยยี่สิบสามข้อเนี่ย ว่ามันขัดหรือแย้งกันยังไงมันจะทำอะไรได้ไหมเนี่ย ในมาตรายี่สิบเจ็ดมีอำนาจตามมาตรายี่สิบเก้าครับ ผมจะจบอย่างนี้นะท่าน ท่านจดไว้นะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมหกสาม คณะกรรมการชุดนี้ ได้ออกระเบียบขึ้นมา ว่าโครงการต่างๆเกี่ยวกับโควิดเนี่ยไม่ว่าวงเงินเท่าไหร่ ท่านฟังให้ดีนะฮะให้ถือเป็นความจำเป็นเร่งด่วนหมด ไม่ต้องทำตามกฎ ไม่ต้องทำตามกฎหมายอะไรเลยคือ e-bidding ไม่ต้องทำ ท่านไหวไหมครับ ท่านไม่เห็นอะไรเลยเหรอครับ ท่านไปดูนะฮะ ออกโดยใครครับออกภายใต้ของคณะกรรมการที่มี ปลัดกระทรวง การคลังเป็นคนดูแล วันที่สามสิบเอ็ดสำทับโดยอธิบดีอีกบอกว่าเรื่องนี้ต้องทำแล้วสุดท้ายมันน่าตกใจตรงไหนฮะจะต้องทำไปจนกว่าจะมีการยกเลิก พระราชบัญญัติปกครองประเทศโดยในสถานการณ์ฉุกเฉิน ท่านครับนี่แหละท่านพูดถึงทุจริตแล้วไม่ดูตรงนี้ได้ไงมันมาจากไหนฮะ ท่านชวนเขียนไว้ในมาตราสิบสองเนี่ยในกฎหมายเดิมเนี่ยบังคับเสร็จ แล้วก็ออกรองรับว่าที่นี่ต้องป้องกันตามท่านชวนบอกนะต้อง e-bidding อันนี้บอกว่าไม่ต้องทำ ผมไม่สบายใจฮะ มาตราพอต่อมาเนี่ยมีนาเนี่ยหกสามเนี่ยสุดท้ายท่านครับ เมษายี่สิบสี่เมษาหกสามออกอีกฉบับหนึ่งท่านไปดู คณะกรรมการนี้สามารถยกเลิกกฎหมายได้มีที่ไหนฮะ ท่านไปอ่านดูนะฮะแล้วท่านไม่ทำงานเนี่ย สังคมจะวิพากษ์วิจารณ์ท่าน ผมมีเรื่องพูดมากแต่ผมพูดเท่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ